ข้อ สามสิบสอง ในการสอบแข่งขันครั้งหนึ่ง มีผู้เข้าสอบจำนวนมาก ประมวลผลสอบครั้ง ประมวลผลสอบเบื้องต้นได้ดังนี้ เปอร์เซ็นไทล์ที่ ยี่สิบห้า เท่ากับ หกสิบ คะแนน มัธยฐานเท่ากับ แปดสิบ เปอร์เซ็นไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า เท่ากับ เก้าสิบ คะแนน คะแนนต่ำสุดเท่ากับ ยี่สิบ คะแนนสูงสุดเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า คะแนน จากข้อมูลข้างต้นข้อใดกล่าวถูกต้อง จากข้อมูลเขียนเป็นแผนภาพกล่องได้ดังนี้ เริ่มที่ต่ำสุดคือ ยี่สิบ เขาบอกว่าเปอร์เซ็นไทล์ที่ ยี่สิบห้า เท่ากับ หกสิบ คะแนน ตรงนี้ค่ะ มัธยฐานเท่ากับ แปดสิบ แล้วก็เปอร์เซ็นไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า เท่ากับ เก้าสิบ คะแนนสูงสุดเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ คะแนนต่ำสุดเท่ากับ ยี่สิบ นี่เป็นคอท้ายที่หนึ่ง คอท้ายที่สอง สาม สี่ จากข้อมูลข้างต้นข้อไหนกล่าวถูกต้อง ข้อหนึ่ง คะแนนในช่วง หกสิบถึงแปดสิบ หนาแน่นมากกว่าคะแนนในช่วง แปดสิบถึงเก้าสิบ ข้อหนึ่งผิดนะคะ เพราะว่าคะแนนในช่วง หกสิบถึงแปดสิบ ระยะห่างมันแค่ หนึ่ง ควอไทล์ แต่คะแนนในช่วง แปดสิบ ถึง เก้าสิบ นะคะ มันคือควอไทล์ที่สองถึงควอไทล์ที่สาม หนึ่ง หนึ่ง ควอไทล์เช่นกันค่ะ แต่ว่าความหนาแน่น หกสิบถึงแปดสิบ หนาแน่นน้อยกว่าค่ะ ตัวเลือกที่สอง คะแนนในช่วง ยี่สิบถึงหกสิบ หนาแน่นมากกว่าคะแนนในช่วง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้า ยี่สิบถึงหกสิบ หนาแน่นกว่าคะแนนในช่วง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้า ก็ผิดค่ะ หนาแน่นน้อยกว่านะคะ ยิ่งระยะห่างระหว่างคอไทล์ยิ่งมากเท่าไหร่ ความหนาแน่นจะน้อยกว่าค่ะ ต่อมาข้อสาม คะแนนสอบแจกแจงปกติ ข้อสามผิดค่ะ เนื่องจากคะแนนสอบนะคะเป็นโค้งเบ้ซ้าย ต่อมาข้อสี่ ส่วนเบี่ยงเบนคอไทล์เท่ากับ สิบห้า เราจะได้ว่ามัธยฐานของเราเท่ากับ แปดสิบ คือคอไทล์ที่สอง แล้วก็เปอร์เซนไทล์ที่ ยี่สิบห้า เท่ากับ หกสิบ คือคอไทล์ที่หนึ่ง และเปอร์เซนไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า เท่ากับ เก้าสิบ คือคอไทล์ที่สาม จากสูตรนะคะ เราจะหาส่วนเบี่ยงเบนคอไทล์ได้จาก คิว ดี เท่ากับ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ส่วนสอง คอไทล์ที่สามของเราคือ เก้าสิบ ลบ คอไทล์ที่หนึ่งคือ หกสิบ คิดค่าออกมานะคะ จะได้เท่ากับ สิบห้า ค่ะ เพราะฉะนั้นส่วนเบี่ยงเบนคอไทล์เท่ากับ สิบห้า ตัวเลือกที่สี่ถูกค่ะ ต่อมาตัวเลือกที่ห้า ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมีค่าเท่ากับ แปดสิบ ข้อนี้ผิดนะคะ เนื่องจากข้อมูลไม่เพียงพอต่อการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบตัวเลือกที่สี่ค่ะ ส่วนเบี่ยงเบนคอไทล์เท่ากับ สิบห้า